สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยสาเหตุแท้จริง ปิดข่าวเอส วงใน เผยสาเหตุแท้จริง ครอบครัวเอสกันตพงศ์ปิดข่าวพระเอกดังฟื้นแล้ว วงใน เผยสาเหตุแท้จริง ครอบครัวเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์ปิดข่าวพระเอกดัง ฟื้นแล้ว หลังเจอดราม่าแฟนๆเป็นห่วง เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยส่งใจกันอย่างต่อเนื่อง หลังพระเอกดัง เอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์วูบหมดสติกลางงานดีเบต ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม หกหก ทางด้านคริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์ได้ออกมาอัปเดตอาการของสามีเป็นระยะให้แฟนๆได้ทราบ ซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของเอสกันตพงศ์ลุกขึ้นมานั่งยกมือไหว้ หลังหลวงพี่อุเทน เจ้าวาดวัดท่าไม้ เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล อีกทั้งทางแอดมินเพจ วัดท่าไม้ จังหวัดสมุทรสาคร ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า วันนี้พระอาจารย์ได้ไปเยี่ยมพี่เอส เก่งมาก แข็งแรงมาก ปัญญาดีมาก ซึ่งก็ทำแฟนๆใจชื้นขึ้นมา แม้ไม่ได้มีการยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ ในเวลาต่อมาเกิดดราม่าหลังมีข่าวเอสกันตพงศ์ฟื้นแล้ว แต่ครอบครัวปิดข่าวไว้ทำให้หลายคนเป็นห่วง โดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้คอมเมนต์ว่าจริงๆแล้ว ฟื้นแล้ว แข็งแรงก็เป็นเรื่องน่ายินดีป่ะ แล้วทำไมต้องปิดบังอยู่ได้ เป็นไร ไม่รับโทรศัพท์ เป็นไร เหมือนไม่อยากบอกสื่อ งงใจ ว่าถ้าดีขึ้นแล้ว ก็ดีใจด้วยนะคะ ล่าสุดแหล่งข่าววงในเผย อาการป่วยเอสกันตพงศ์หลังเจอดราม่า ปิดบังข่าว ฟื้นแล้ว โดยทางด้านผู้จัดการเอสกันตพงศ์เผยว่า อาการป่วยของเอสให้ภรรยาของเอสเป็นคนออกมาชี้แจงดีกว่า ซึ่งปกติเขาจะออกมาอัปเดตเป็นระยะอยู่แล้ว ส่วนเรื่องว่าเอสฟื้นหรือยัง ก็ให้รอฟังจากปากภรรยาเช่นกัน รอหน่อย เพราะตอนนี้ทางครอบครัวเอสก็เพิ่งสูญเสียคุณลุงไป ครอบครัวอาจจะวุ่นๆกับการจัดการเรื่องงานศพ ก็เห็นใจครอบครัวเขาหน่อย คิดว่าเหมือนเสร็จงานแล้ว ครอบครัวเขาคงออกมาชี้แจง อดทนรอหน่อยแล้วกัน ได้ทราบกันแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ